สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 792 ค่ะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 16 ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 20 รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะคะ300 บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะย้ำเบอร์กันอีกทีค่ะพี่ๆค่ะ 084 ค่ะ 7211933 จ้ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ1วันมาเจอพี่ๆ2รอบนะคะรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นจะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ รายการที่1จ้ะหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี19นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่2ค่ะรายการที่2หลวงปู่แหวนจ้ะ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะคะ ด้านหลังเป็นพระยาครุฑนะคะ เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะคะหลวงปู่แหวนสุจินโนจ้ะ รายการที่2ต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะรายการที่3หลวงปู่ดู่วัดสะแกจ้ะ หลังยันดวงนะคะหลวงปู่ดู่รายการที่3ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะรายการที่4หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานหล่อรูปเหมือน วัดพิมพาเหนือนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นหงส์นะคะ รายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5ค่ะรายการที่5หลวงพ่อเพชรค่ะพี่ขา หลวงเสมาหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะคะ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะ วัดอัมพวันนะคะรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะรายการที่6เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด กรมหลวงชุมพรนะคะ ใบหน้าดวงตาชัดเจนนะคะ ปี 2523 ค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรจ้ะรายการที่ 6 ต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะคะรายการที่ 7 เป็นเหรียญนั่งพานค่ะด้านหน้าลงยานะคะของหลวงปู่ทิมจ้ะ ฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัด ระยองจ้ะ โทษทีนะคะพี่ขาไฟดับค่ะ รายการที่ 7 ต่อไปเป็นรายการที่ 8 นะคะรายการที่ 8 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ปี 2518 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 9 นะคะรายการที่ 9 เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะปี 17 ค่ะ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะคะแล้วก็มียันล้อมแบบนี้เลยจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 10 ค่ะรายการที่ 10 จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ ปี 2478ค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ รายการที่ 10 ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ 11 สมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 12 ค่ะ 12 เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่ 12 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 13 เป็นพระซุ้มกอจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 14 นะคะ 14 พระรอดค่ะ พระรอดลำพูนนะคะ รายการที่ 14 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ 15 พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ รายการที่ 15 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ 16 งั่งนะคะ งั่งมหาเสน่ห์ค่ะ เป็นเนื้อชินค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่16ต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ17เป็นพระกริ่งหลวงพ่อจาดค่ะ พระกริ่งหลวงพ่อจาดพิมพ์กลางค่ะพี่ขา วัดบางกระเบานะคะ รายการที่17ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18เป็นพระปิดตา หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพิมพ์พุงป่องจ้ะ พระปิดตาพิมพ์พุงป่องหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ รายการที่18จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ19รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่19จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่20นะคะ20เป็น พระกรุเนื้อชินค่ะพี่ๆขาพระเชียงแสนกรุเนื้อชินนะคะ พิมพ์ใบข้าวจ้ะ พระกรุเชียงแสนพิมพ์ใบข้าวนะคะ เนื้อชินสนิมแดงแบบนี้เลยนะคะ พระกรุเชียงแสนพิมพ์ใบข้าวจ้ะรายการที่20นะคะพี่ๆขา300 บาทจ้ะ300 บาททุกรายการเลยนะคะ โอเคค่ะครบแล้วจ้ะทั้ง20รายการนะคะพี่ๆขาพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะย้ำเบอร์กันอีกทีค่ะพี่ๆค่ะ084ค่ะ7211933จ้ะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ